มาเลยวันนี้นะครับกลับมาสู่เกม Need for Speed Rivals นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันในโหมดของตำรวจนะครับเราจะได้ลองไอ้รถคันใหม่สักทีนะครับเห็นแม่งเท่จังเลยเนี่ยนะ โอเคนะครับผมซึ่งเราจะมาดูในรายละเอียดของภารกิจของเรานะครับ มาลุยโลดนะครับ สายนี่นะครับจานนี้อันนี้เอิญจะเป็นสกรีสกรีดีๆ แต่จัมอะไรวะ อ๋อนี่คือความสูงเหรอครับหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับแต่ก็น่าจะเป็นความสูงนะฮะไปเราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็นี่แหละฮะรถอย่างเท่นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้ นะ <laughs> ครับผมซึ่งก็น่าจะแรงอยู่นะครับก็นะอันนี้เป็นโหมดตำรวจนะจ๊ะก็ดูไว้ก่อนเลยนะฮะเจอ user นะครับผมขอจับ user ได้สักคนหนึ่งเนี่ยหมั่นไส้อ่ะหมั่นไส้มากอะ you know เดี๋ยวกูเซ็ตไปเลยเนี่ยเดี๋ยวมาขอลงหน่อยแล้วกันรถคันนี้นี่หวังว่าเอ้ยเดี๋ยว Pursuit Tech ครับ Pursuit Tech ครับลืมอย่าลืมดิ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะช็อคนะครับ shock ramp นะครับอะไรก็จัดไปนี่แหละ shock ram shock ram เรียกง่ายๆนะจ๊ะ ไม่เอาเป็นหนามแล้วอ่ะเอา electric field ดีกว่าว่ามันคืออะไรวะ change your car body to powerful มันน่าจะเป็นสนามแม่เหล็กอะครับที่มันวางไว้ปะวะเอาเป็น EMP นี่แหละง่ายดีครับนะโอเคเราจะมาลุยเลยดีกว่าครับอ้าวไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้ววะอ๋อมันมานี่ฮะโอเคกูลงนี่เลยอ้าวมันหายไปไหนวะโอ้โหลงปุ๊บหายเลยอ่ะเพื่อนนะทำไมอยังงั้นแล้วโอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามานะครับผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมในการกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะมีอะไรถามมีอะไรสงสัยก็สามารถกดคอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วก็ถามอะไรก็ถามกันมาเข้ามาได้เลยฮะรอผมได้โทรศัพท์เดี๋ยวผมทำรายการถามตอบให้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับโทรศัพท์พังนะ <laughs> เก็บตังค์อยู่นะครับโอเคมา พูดถึงความอนาถาของตัวเองได้ยอดเยี่ยมมากนะเพื่อนนะแล้วมันหายไปไหนนะเอามันอยู่นู่นนะครับกำลังโดนไล่ล่าอยู่นะครับผมซึ่ง กูจะติ๊กมันเลยดีไหมจะติ๊กมันดีไหม โอ้ผมว่ามันไกลไปว่ะผมว่ามันไกลเกินความสามารถเนี่ยเรามาเล่นอันนี้ดีกว่า อยู่แถวนี้แหละ แม่โหดูรถได้อย่างเท่ part แรกที่รถเท่ที่สุดอะครับ เป็น <laughs> part แรกที่รถเท่ที่สุดเอ้าได้ลูกศรนี้ให้กูมาทางซ้ายและอันนี้ให้มาทางขวาคืออะไรงง ไม่เข้าใจนะอุ้ยสัตว์ ไอ้ของปลอมที่มึงแน่วะรถก็กากเนี่ยเดี๋ยวมึงอย่านะมันติ๊กยิงตำรวจเองนะบอกว่าวะเดี๋ยวขอชนแม่งอ้าวเจอนักแข่งครับ นักแข่งเฮ้ยฮัลโหลวัดดี้อ้าวนักแข่งยิงว่ะนักแข่งยิงเหรอ นักแข่งครับนักแข่งนี่ EMP เลยฮะจังหวะนี้ยิงฮะยิงยิงหน่อยฮะยิงหน่อยฮะยิงยิงฮะจิ้วฮะโอ้โหเจ็บฮะอ้าวจ้าเอ๋ดิมึงจ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋เอาไอสัตว์มึงมาชนกูทำไมอะตำรวจอะตำรวจด้วยกันมาชนกันทำไมอะ คืออะไรวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวกูล่อให้ได้แหละคันนี้ไม่ได้แล้วครับภารกิจค่อยทำไอ้ความจริงมันไม่ใช่ภารกิจนี่หว่าเอ้ยอ๋อมัน any event นะครับภารกิจอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวครับไปแล้วจังหวะนี้ไม่ได้แล้วฮะ EMP ล็อกแล้วฮะจังหวะนี้ล็อกยิงฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยล็อกต่อครับล็อกต่อฮะภารกิจนี้เน้นเสร็จเร็วฮะแต่ว่าล็อกต่อฮะเอา ไอ้เฮียแล้วมึงยูเทิร์นทำไมอ่ะ ล็อกต่อดิโอ้โหไอ้เชี่ยมึงยังไงเนี่ย เฮ้ย ล็อกต่อล็อกต่อโอ้ยังล็อกต่อได้ฮะกูยอมใจเลยฮะโอ้เนี่ยโอ้ความสุดยอดมันอยู่ตรงนี้ฮะเพื่อนๆนะ จับได้หนึ่งคันครับ โอ้ จัดว่าเด็ดนะฮะโอ้แม่ล็อกนานจังเลยนะครับสำหรับตำรวจนะฮะ ของนักแข่งนี่ล็อกแป๊บเดียวฮะถ้าจำได้นะพลาดเป้าแบบแป๊บเดียวนี่ก็คือแบบมันก็หลุดแล้วครับนะ เนี่ยแล้วก็ขี่ไปนะครับสบายสบายฮะเล่นเป็นตำรวจนะครับผมไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะครับ อ้าวเจอนักแข่งแล้วเหรอครับ เจอแก้วเหรอมึงแก้วเหรอฮีทเลเวล2ด้วย ไอพอกูไปตำรวจ part ที่แล้วนี่กูเจอ heat เหี้ยอะไรเจอ heat เวล5อี คำหยาบคายนี่พูดมากไม่ได้นะครับนอกจากมันจะหลุดปากจริงนะครับนะ เด็กๆดูเยอะครับนะ เนี่ยมาโอเคเราจะมาแข่งนี่เลย ไป Hot Pursuit นะครับโอ้ชนะที่หนึ่งนี่ได้ อะไรวะน่ะได้ 6,000 นะครับเดี๋ยวรอนักแข่งนะ แล้วนักแข่งไม่มาวะ bug อีกแล้ว bug อีกแล้วมึง bug อีกแล้วโอ้ดูรถกูสิฮะ น่ารักจังเลยนะฮะ มันเป็นอะไรแม้กูแข่งไว้อะไม่เข้าใจเลยขับขี่ปลอดภัยก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ แม่ เก็บป่ะอันนี้แข่งกับตัวเองนี่มันต้องได้เลยนะ แข่งกับตัวเองไม่เป็นไรนะฮะเกมแม่งมันบั๊กเยอะไงก็ไม่รู้อ่ะผมว่านะ ไม่ค่อยชอบนะครับ ก็งุดหงิดเนี่ย เกมไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเรา silver any event เท่านั้นก็พอแล้วครับสำหรับภารกิจอันนี้แต่ว่าเราก็จะต้องไปเล่นแบบขับแบบแข่งกับตำรวจเอ้ยขับแบบล่าแข่งบ้างแหละมันจะได้แบบเพิ่มสีสันนะครับอุ้ย หาเวลาเพิ่มเลยเอ้ยมีปั๊มข้างหน้าครับเราไปซ่อมรถกันดีกว่าฮะ ความทนทานนี่เหลือครึ่งเดียวเองเดี๋ยวจะพังเอานะครับตำรวจรถพังอีกเนี่ยมึงน่าเกลียดอุ้ย โอ้นี่มึงชนรั้วแค่ชนแบบชนข้างทางแค่นี้นี่มึงนับด้วยเหรอโอ้โหใจร้ายมากเลยเพื่อนอะไรนะ2 นาที 26 วิเหรอครับโอ้ยเชี่ยโอ้ยเกือบชนครับน่ะแหม เอาเรามาชนอะไรกันเองนะฮะก็เห็นว่าเพื่อนทำภารกิจอยู่ยังจะมากวนตีนอีกนะฮะ เหลือ 1.9 มาฮะอ้าวเจออีกแล้วนะแข่งฮีทเลเวล2ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเด้งอ่ะ ไอ้เหี้ยรถยกหน้าแกมันเป็นไรเนี่ยฮะ เอามาแกนะครับฮีทเลเวล2นะครับเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ อ๋อรถฟอร์ดด้วย ที่กูชน ไม่คุยไม่คุยเว้ยกูทำภารกิจของกูอยู่อย่ามายุ่งกับกูตำรวจทำภารกิจอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวหลังไมค์เจอกันมันจะขี่ตามกูอีกเป็นกูนี่กูกลับหลังหันเลยนะเนี่ย แล้วแต่นะจ๊ะโอ้คราวนี้มีตำรวจหนีนักแข่งว่ะ เด็ดดวงเดี๋ยวขออันไนตัสนะฮะกลัวเวลามันจะไม่ทันว่ะ เนี่ยอุ้ยเที่ยวเวลาเพิ่มเลยมึงซาด ไอ้สระแต่ว่าอะไร 0.4 0.3 ไมล์ฮะโอ้ย โอ้โห หน้านิ่งด้วยนะตำรวจอะ เป็นยังไงเป็นยังไงล่ะเนี่ยแต่ว่าก็น่าจะชนะอยู่แหละครับ10 กว่าวินะครับชนมึงชนแหลกขนาดไหนอ้าวมึงชนเนี่ยนะมันก็เพิ่ม 2.5 วิ นะได้เหรียญทองอุ้ยชนอันนี้นี่เกือบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขอกลับฐานนะฮะเผื่อมันจะช่วยแก้บั๊กอะไรได้นะฮะแต่ว่าเราเอ้ยเราเอิร์น 10,000เนี่ยนั่นพอดีเลยว่ะ กูไม่รู้ภารกิจมันจะเสร็จเลยเปล่าวะ ถ้าเสร็จเลยนี่ก็มันจะเร็วไปไหมยังครับอันนี้ให้จ้ำนะครับผมมันให้ ลงมาจากที่สูงแล้วครับหรือยังไงไม่เข้าใจมันมีอัปเกรดป่าวะไอ้พวกอาวุธเนี่ยไม่มีนะครับ โอเคเราก็ขี่แบบใช้แบบ original basic ไปเลยนะฮะ เอาอันนี้อยู่ในกลาง map แล้วเพื่อน <laughs> อยู่ในกลาง map วะโอเคนะเดี๋ยวเราจะลองไปหาอะไรเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม โอเคลงมาแถวนี้แหละ โอเคเราจะมาเริ่มงานนะครับผมในการเหินนะครับเอาเจอแกนักแข่งปล่อยหัวมันเยอะฮะห้องบริษัทมาชนกูอีกหาเรื่องนี่หว่า นะฮะพอแล้วนะฮะไม่ต้องไปไล่จับกันนะไล่จับก็จนแบบภารกิจกูไม่ได้ทำแล้วฮะตอนนี้ โอเคอันนี้น่าจะขึ้นที่เหินป่าวะ ใช่เราจะลองนะฮะเราจะมาทำสถิติกันนะ มาในแบบสะสมได้นะครับผมโอเคเราก็จะลองกันนะฮะ กดในตัดนิดนึงครับแก้เขินแก้อายฮะจังหวะนี้โอ้ยต้องเลี้ยวนิดนึงฮะกดในตัดยาวๆครับแบบนี้ปิ้วแม่ได้61นะครับผม จัดว่า ไม่ค่อยโอเคแต่ว่าตอนนี้ เราไปหาที่เหินอื่นดีกว่าฮะดีแน่ๆมันให้สะสมได้ครับถ้าสะสมไม่ได้นี่ก็ร้องอยู่แหละฮะจริงๆเพราะว่าแบบโดดทีเดียวได้ให้ได้700เนี่ยมันเยอะนะฮะไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะ เอาเจอนักแข่งกันพอกูปลงสังขารแล้ว มึงจะมานักแข่งอะไรแถวนี้มึงแข่งไปเลยเต็มที่เฮียไม่ยุ่งกับมึงละเอาแล้วยังจะเสือกมาทางเดียวกู เดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวกูล่อนี่เลยชนครับแบบนี้ เอาฮะล่อก็ล่อวะเอา มาดิมึงอะ เอา shockwave ดิอ่ะเอาไงมึงอะเอาต่อดิ เอาป่ะเอาไงฮะตอนนี้รอในตัดอยู่รอในตัดอยู่ผมไปอัปเกรดเปลี่ยนอาวุธมา เปลี่ยนไปในนี่เนี่ยอะไรเนี่ย electric field นะครับซึ่ง มันจะแบบว่าเป็นสายชนอ่ะมันจะมันดีมากเลยฮะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไงซึ่งแรง น่าจะแรงอยู่นะ เนี่ยมานะโอ๊ยไม่ได้ว่ะทางเลี้ยวทางโค้ง นี่ฮะโอ้ยขอแค่ชนอีกกู shockwave อีกทีโอ้โห combo combo โอ้โห combo combo แต่ว่าชนเนี่ยมันแรงไปแล้วฮะเรียบร้อยฮะจับได้หนึ่งรายนะครับ ทั้งผ่านจับได้ก็ นับว่าได้ตังไปแค่นั้นแหละ นะโอเคแล้วก็ไปหาที่เหินเราต่อครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรทำโอ้ที่เหินมันก็ไม่ได้มีเยอะเลยนะ นานๆทีมีจะได้ซ้ำนะครับเนี่ยเอาเจออีกฮะไอที่กูไม่อยากเจอนี่มึงมากันเป็นลำมาเป็นโอ้โหมาเป็นบ้านยกมาเป็นขโยงเลยเฮีย เดี๋ยวกูล่อหน่อยฮะล่อหน่อยฮะ electric field นี่ฮะชนหนึ่งทีครับ ลดไปก็เยอะอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ขอชนตูดนะชนตูดมันแรงสุดแล้วนี่ก็แล้วก็ shockwave อีกทีนึงมันเป็น combo รู้กันอยู่รู้กันอยู่นี่ไม่มีการ drift อะไรทั้งสิ้นฮะกดไอตัดอัดตามนะ อัดตามฮะอัดตามอัดตามชนนะฮะอุ้ยเกือบล่วงฮะเอาไอ้เหี้ยมันเลี้ยวหนีไปแล้วนะครับ ไอ้บันไล <laughs> ไอ้บันไลจบเลยกูตามไม่ทันเลยฮะแต่ว่าน่าจะทันอยู่นะ
Visual on a racer and is in
ถ้าจะเอาจริงๆก็ทันแหละ
unit is code 3 and requesting support.
ก็ขี่ไปฮะ มี Electric Field ครั้งหนึ่งครับก็ใช้คุ้มแล้วกันนะครับใช้ไม่โดนนี่เสียดาย
Engaging pursuit code 3.
นะแล้วก็เข้าปั๊มนะครับซ่อมนะครับมันก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมทุกอันนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับปั๊มนี่มีทุกอย่างครับมีอาวุธมีอะไรที่อะไรหมดเลย ขอชนหน่อยดิชนหน่อยดิชนหน่อยดิชนหน่อยชนหน่อย นะปิวเลยนะครับ อ้าวเจอปั๊มมาดีฮะมึงอยากเข้าปั๊มนะ รถจะตีไงจบนะครับดับได้อีกรายนะครับ ไป
Dispatch, I've just wrecked this racetrack.
หาที่เหินของเราสักทีเหอะเพื่อนรู้สึกจะใช้ชีวิตสิ้นเปลืองมาเยอะแล้วนะครับ เฮ้ยนี่มัน เขตไอ้นี่น่าจะมีที่เหินอยู่นะ แบบที่สิ่งก่อสร้างอะไรเนี่ยเอาแค่เจออีกครับ โอ้มันเป็นอะไรเนี่ยฮะ
Dispatch, I'm pursuing a 1044 on Laguna Ride.
โอ้เบื่อแล้วเนี่ย เริ่มนะเล่นตำรวจจนรู้สึกว่าแบบนะจับเขาจนแบบเบื่อแล้ว จับ user ได้อยู่นะครับครั้งเดียวนั่นแหละพอ เดี๋ยว high speed นะครับเอาว่าจะจับอีกแล้วครับกูไม่มีอาวุธไล่ล่ามึงแล้วนะ กูมีแค่ตัวและหัวใจเพราะนั้นพอเฮียกูไม่สนใจมึงแล้วพอมึงอะ ไปฮะไม่รู้กูวนมาที่เดิมเปล่าวะไอ้เหี้ยเหมือนกูวนมาที่เดิมไงก็ไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้เปิดอันนี้ก่อนนะฮะ ขี่ไปแถวนี้ดีกว่า ลองขี่ไปแถวนู้นเนี่ยอาจจะเจอเอ้าไอ้เหี้ยอันนั้นเฉยเลย เดี๋ยวเราขี่ไปฮะได้137อยู่เลยฮะต้องให้ได้700นะครับผมซึ่งก็น่าจะนานนะครับเพื่อนๆฮะ part นี้นะครับผมเพราะว่าภารกิจนี้รู้สึกจะเริ่มยากนะครับผม เฮ้ยได้อยู่นี่ ได้ นี่โอ้โหบินไอ้ฮือ ชนเต็มๆมา <laughs> ชนเต็มๆเลยครับเพื่อนๆครับ แหม แต่โอ้โหไม่ได้ด้วยนะครับมันต้องบินให้กงๆหน่อยวะ เอาใหม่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 นี่มันมีแบบว่าเป็นเส้น projectile มาให้ด้วยนะครับนะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวขอเอาตรงนี้ก่อนขอเอาตรงนี้ก่อน นักแข่งตอนนี้กูไม่สนใจแล้วฮะกูเอาที่เหินอย่างเดียวฮะ เดี๋ยวมาแล้วฮะตรงมาดุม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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วกดไอตันมาฮะ ไปกงฮะอุ้ยโอ้ไม่ได้กะ โอ้ได้ฮะโอ้ได้มาตั้ง90กว่านะครับอ๋อนี่มันเป็นรั้วไม้นี่หว่าไอ้ห่ามันสามารถไอ้นั้นได้มันสามารถทะลุได้แต่เมื่อกี้ที่กูไปชนเนี่ยกูไปชนหินนะครับนะฮะเจ็บนะฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ตายไปแล้วนะครับคนในรถนะครับซึ่งตอนนี้กดไอตันมาฮะกดค้างมาเลยฮะอย่าไปเกรงกลัวครับปิ้ว เหมือนผมจะเคยเล่นมาแล้วว่าวะอะไรแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันจะมีสติบอกไว้เนี่ยมันมี2ครั้งเนี่ยครับอ๋อ มา เฮ้ยอ๋อนี่มันคนละฝั่งกันนี่หว่าไอ้เหี้ยงั้นกูเล่นอันเดิมใหม่แล้วกันนะนี่มันให้มาจากฝั่งนู้นนะผมมาผิดผมนึกว่า ไอ้นี่เอ้าอ๋อไอ้หาก็ต้องขึ้นทางนี้โอ้เรื่องมากจริงว่ะเกม เดี๋ยวเรามาตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้โหแบบดอง speed เนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ยมันจะ เล่นง่ายหน่อยแบบว่าดอง speed มาไกลๆเงี้ยมันจะได้ ทำแบบว่าระยะได้นะครับโอเคไปฮะมาตอนนี้เริ่มดอง speed มาแล้วตอนนี้ยังไงฮะ โอเคขี่มานี่ลุ้นอย่างกระตื่นเต้นนะ โอเคมาแล้วอัดนะอัดยาวๆฮะแบบนี้อัดยาวๆฮะปิ้ว ได้91นะครับโอ้โหจัดว่าไกลจัดว่าสูงนะครับแบบนี้ นะแบบนี้โอเคแล้วก็ขี่มาอันนี้น่าจะได้เฮือกน้อยๆนะ เตี้ย <laughs> โอ้หน่อยเดียวเองอะไรวะโอเคคราวนี้ลองแบบว่าทำแบบจริงจังหน่อยดิพอจริงจังหน่อย มาลองอัดตั้งแต่ตรงนี้แหละ ที่ปล่อยหัวมันไป โอเคมา จุดเริ่มต้นนะมา เรามาเริ่มกันดีกว่าในตัดเต็มถังเนี่ยมาดูซิมันจะได้ขนาดไหนฮะกูวนไปมาที่เดิมนี่แหละ เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเนี่ยน่าจะเร็วอยู่ฮะปิ้ว เอาเหี้ยรถจะพังเหรอ เป็นอะไรอย่างนั้นน่ะไม่ดีนะ เดี๋ยวขออัดอีกที่หนึ่งอัดอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งว่างั้นเถอะ โอเคนะฮะ ขี่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนี่รถพังได้นะพังไม่รู้ตัวนี่แย่นะ แย่มาแล้วผมตรงมาอัดไอ้ตัดมาอัดไอ้ตัดมา กูนี่กูโคตรตื่นเต้นเลยปิ้วโอ้โหสวย perfect อะคราวนี้ โอเคพอฮะเลิก ยังไปหาปั๊มก่อนหาปั๊มเข้าก่อนฮะ ปั๊มอยู่ข้างหน้านี่แหละ โอเคจัดไปจัดประเด็นฮะเจอใครอีกอะเจอเลเซอร์อีกอะครับ ปล่อยว่ามันเอ้ยไอ้หาไม่เข้าปั๊มอ้าวเข้าไปแล้วครับโอเค จัดว่าโอเคอยู่นะครับตอนนี้เลเซอร์ก็ไม่สนใจนะเคยจับได้ทีนึงถือว่าโอเคแล้วนะครับ ชีวิตนี้ไม่เอาอะไรมากครับ โอเคเราไปหาที่เหินจุดต่อไปดีกว่า จุดต่อไปนี่มันจะมีแถวไหนบ้างวะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะขอเช็คอันนี้นิดนึงฮะ ตอนนี้กำลังไปไหนอ๋อกำลังไปนู่นนะครับผมโอเคทางนี้เราไม่น่าจะเคยไปฮะ ไปหาเลเซอร์เลยอ้าวเจอจุดเหินแล้วฮะแบบนี้โอ้โหอัดนะฮะอัดเอ้ยบินมาได้เท่าไหร่เอ่ยมันจะมีบอกว่าอ๋อเชี่ยชนเลยสัตว์ แม่ เก๋มาเอ้ยมีจุดเหินอีกแล้วว่าโอ้แถวนี้จุดเหินเยอะพอสมควรเลยครับเนี่ย โอเค490เอ้ามันทำไมมันไม่ขึ้นมาเมื่อกี้มันไม่สวยอะครับหรือว่ามันชนอะไรหรือยังไงไม่เข้าใจอ๋อมันมีจุดเหินข้างบนไฮเวย์ด้วยฮะ โอเค นี่เราก็ต้องเหินใหม่แล้วฮะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรเมื่อกี้มันไม่นับหรือเปล่า ไปหัวมันไปแต่คราวนี้เนี่ยเราต้องดอง speed มาจากระยะไกลนิดนึงฮะเอาประมาณนี้ป่ะโอเคพอละ โอเคมา เริ่มฮะอ้าวจอดดีๆไปคุณไอตัส เนี่ยตำรวจนะสวัสดีจ้าเอ๋ <laughs> พวกเดียวกัน โอเคป่ะ เอาละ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 ฮะ เอาละมาให้ตรงมาให้ตรงพุชชุบ มา โอ้โหได้ปะวะนับปะวะทำไมมันไม่นับอ่ะ ทำไมงั้นวะ มา ต้องดอง speed ไว้นิดนึงนะโอ้ถ้าซื้อเทอร์โบมาเนี่ยผมว่า มีโอกาสที่จะทำ speed ได้เยอะมากเลยนะ สวัสดีจ้าเอ๋นักแข่งเจอกันเราสายนักสำรวจฮะเราไม่อะไรมากนี่โอ้โหโดดมาได้โอ้เขาแล้วเหมือนจะทำได้เยอะกว่าด้วยนะเนี่ย เอาเจอนักแข่งครับไอเด็กบันไล เดี๋ยวเราต้องขึ้นไฮเวย์ก่อนตอนนี้ขึ้นไฮเวย์ ไฮเวย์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 นี่มันทำกลับได้ด้วยวะโอ้ยจัดว่าเด็ดว่ะอย่างเงี้ยแม่โอ้โหนี่ฮะได้มาอยู่89นะครับโอ้โหเยอะนะน่ะ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นไฮเวย์อยู่ น่าจะขึ้นได้ตรงนี้แหละนี่แหละแล้วเราก็จะ เหินท่อไปนะครับ
Code 3 pursuit.
เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน
Vehicle has escaped. Return to duties until further notice.
เนี่ย นักแข่งนี่ปล่อยหัวมันเอาเหี้ยกูบินไปแล้ว ไป เราจะต้องหาทางขึ้นไฮเวย์โอ้โหผมว่าโดดทีเดียวได้สัก100นี่ก็น่าจะได้นะครับประมาณ90อะไรเนี่ยน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวขึ้นไฮเวย์ไปฮะเอาเจอ Pursuit level 2ปล่อยหัวมันไป เนี่ยตรงนี้ก็มีที่เหินนี่หว่า อ๋อเอาเอ้ยตำรวจโอ้โห ไอ้ห่ากูกำลังไอ้นั่นอยู่ไอ้เหี้ยมึงมา spawn อะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหผมนี่หงิดเลยเจองี้หงิดเลยฮะเดี๋ยวแป๊บนึงต้องรอแบบว่าต้องดอง speed มาก่อนนะครับจะได้เร็ว โอเคมาสักแถวนี้แหละฮะ เบรกเบรก เบรกไม่ค่อยสวยฮะเบรกว่าไอ้ที่รถกูจะพังนี่ก็ตรงเบรกตอนจะทำความเร็วนี่แหละจริงๆ จากใจเลยฮะมา ตรงนี้นะแล้วมันจะมาเหินท่อกันนะฮะทำ speed ให้ได้มากที่สุดฮะตอนนี้ไม่สนใจอะไรมากฮะมาให้ตรงกงร่องเท่านั้นแหละปิ้ว โอ้โห โอ้ได้พอดีครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วโอ้โหไม่ยากครับ จะใช้เวลาก็เหอะนะ เก็บไปฮะอันนี้นี่ผมว่ามันน่าจะได้ทำ speed ได้เยอะเลยถ้าแบบเร่งมาเป็นร้อยเป็น120 200อะไรเงี้ยโอ้โหผมว่าน่าจะได้เยอะอยู่ครับน่าจะได้ร้อย กว่าเลยอะ แต่ตอนนี้ไม่สนใจเลยนะครับชีวิตไม่มีอะไรมากฮะขอแค่กลับสถานีตำรวจก็พอฮะ part นี้นี่เพลียมากเลยฮะ เดี๋ยวกลับบ้านกลับช่องฮะหาลูกหาเมียหาเต้านะครับ โอเคโอ้อยู่ตรงนี้พอดีเลยเนี่ยเบรกเบรกเบรกเพื่อนเบรกเบรกไม่อยู่ นี่เบรก ไหนวะนะอยู่ไหนวะนะสถานีตำรวจอยู่ไหนกูงงหมดไปแล้วตอนนี้ มาลุยกันนะครับผมเราจะมาดูกันว่าเราจะ unlock รถอะไรนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับซึ่งตำรวจนี่มันเล่นแบบว่ารถละคันละ part ได้เลยเพราะว่าถ้าเราทำภารกิจเสร็จเนี่ยรถมันก็จะ unlock มาให้ทุก part นะผมแล้วเราไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ อ้าวไอ้ห่าเกมหลุดเฉยเลยมึง นะแต่ว่าก็ enter เราก็เข้าสถานีพอดีฮะมันก็น่าจะได้อยู่ฮะ แล้วก็รอมา โอเคมาแล้วนะฮะจัดไปนะครับผม
Bringing the law to them with an iron fist.
นี่นะครับนี่เลยฮะภารกิจต่อไปของเรานะครับผมทำไมมันไม่มีรายชื่อภารกิจต่อมันเสร็จวะ เฮ้ยแต่ว่าเราก็ปลดล็อกคันมาใหม่เนี่ยผมนี่ฮะอะไรเนี่ยฟอร์ดอะไรสักอย่างครับจัดว่าเท่นะฮะ แน่โหอย่างกับ ใช่ฟอร์ดวะใช่นะครับ เพื่อนเรามาดูกันโอ้โหอัตราการเร่งต่ำมากเลยฮะโอ้โหแต่ว่ามันถึกไงโอ้ผมว่าผมใช้คันเดิมดีกว่าว่ะพอแล้วกันนะครับก็เอามาต่อกันใน part หน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะไปแล้วครับสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.